มาดูโจทย์สมการอายุกันนะก็ลองทำดูพี่ป๊อปก็สดๆไปกับพวกหนูอะถ้าอยากทำก็กดหยุดนะสำคัญสุดก็คือลองทำนะแล้วก็ไม่ต้องว่ากันว่าเอ้ยทำไมทำไม่เหมือนกันวิธีพี่ป๊อปไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนู่นนี่นั่นช่างมันเถอะมันคือดีที่สุดตรงนี้เพราะว่ามันคือสดๆเวลาสอบไม่มีใครคิดได้วิธีที่ดีที่สุดในตอนนั้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนปัจจุบันแม่กับลูกอายุรวมกันห้าสิบปี ปัจจุบันแม่กับลูกรวมกันห้าสิบปีเพราะฉะนั้นพี่ป๊อปตีช่องปัจจุบันขึ้นมาก่อน แม่กับลูกรวมกันห้าสิบปี ครับก็ x อีกอันก็ในเมื่อมันรวมกันห้าสิบตัวนี้ห้าสิบลบ x เห็นด้วยไหมครับเห็นด้วยไหมครับ เห็นด้วยปะ เออ ต่อ มาเมื่อลูกอายุเท่ากับแม่ในปัจจุบัน เมื่อลูกเท่ากับแม่ในปัจจุบันแปลว่าลูกอะ เท่ากับแม่ในปัจจุบันก็คือเท่านี้ เท่ากับห้าสิบลบ x เนี่ย เออ จะทำให้ อายุรวมกันได้หนึ่งร้อยสิบปี ครับ ถามว่าปัจจุบันแม่กับลูกต่างกันกี่ปีครับ อ่ะฟังฟัง คือการที่เรา ปัจจุบันเท่านี้โตเป็นเท่านี้อยากรู้ว่าโตเท่าไหร่ก็ต้องเอาตัวนี้ลบด้วยตัวนี้จริงปะ สมมุติว่าปัจจุบันสิบขึ้นไปเป็นสามสิบอยากรู้ว่าโตเท่าไหร่ก็เอาตัวมากลบด้วยตัวน้อยเพราะฉะนั้นนี่เหมือนกันเอาห้าสิบลบ x ลบด้วย x นะเอาตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยโตไป ก็จะเป็นห้าสิบลบ ลบ x ลบอีก x ก็ลบ สอง x แปลว่ามันเพิ่มไป เนี่ย ห้าสิบลบ สอง x แน่นอน ลูกโตเท่านี้แม่โตเหมือนกัน ก็บวกด้วยห้าสิบลบ สอง x ครับก็จะกลายเป็นห้าสิบลบ x บวกห้าสิบลบ สอง x เก็ตปะ เออ รวมกันเท่าไหร่หนึ่งร้อยสิบโจทย์บอกมาได้สมการแล้วไงเออก็ได้สมการว่าเนี่ยครับบวกกัน ได้หนึ่งร้อยสิบอ่ะเป็น ห้าสิบลบ x บวกห้าสิบลบ x บวกห้าสิบลบ สอง x เท่ากับหนึ่งร้อยสิบครับ คิดเลขครับห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ลบ ลบ x ลบอีก x ก็ลบ สอง x ลบอีก สอง x ก็ลบ สี่ x ครับ ลบ สี่ x ย้ายไปฝั่งนู้นก็เป็น สี่ x หนึ่งร้อยสิบพี่ป๊อปก็เลยย้ายไปฝั่งนู้นแทนหนึ่งร้อยห้าสิบลบด้วยหนึ่งร้อยสิบก็เหลือสี่สิบ ครับ x ออกมาเป็นสิบ พอเราได้ x ออกมาเป็นสิบปุ๊บหนูดูนะเรามาเช็คตัวเลขกันก่อนถ้านี่สิบ สีเขียวแล้วกัน ถ้านี่สิบ ปัจจุบันรวมกันเป็นห้าสิบตัวนี้ก็สี่สิบถูกปะ พอลูกอายุเท่าแม่ก็คืออายุสี่สิบแปลว่ายูโตขึ้นไปสามสิบ ยูโตขึ้นไปสามสิบ เพราะนั้นแม่สี่สิบกับสามสิบรวมกันเป็นเจ็ดสิบ นี่ไง รวมกันได้หนึ่งร้อยสิบตรงเป๊ะเพราะฉะนั้นจบเขาถามว่าปัจจุบันแม่กับลูกต่างกันกี่ปีก็สี่สิบกับสิบก็ตอบต่าง สี่สิบลบสิบได้สามสิบปีนะครับ ตามนี้โอเคเนาะก็ฝึกเยอะๆฝึกเยอะๆนะแล้วก็อย่างที่บอกว่าทำให้มันดีที่สุดดีกว่าไม่ลงมือทำ โอเคนะครับแล้วเจอกัน